มาที่คุณสมพรสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ป้าสมพรเหรอ
ใช่ค่ะ
ป้าสมพรอายุหกสิบแปดปีอยู่อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีต้องการกบไปเลี้ยงใช่ไหมครับ
ค่ะ อยากได้กบมาเลี้ยง
อ่า
เพราะว่าไปไหนไม่ได้เลย ก็อยู่แต่บ้านก็อยากได้กบมาเลี้ยง
อ่าป้าหยุดก่อนนะเดี๋ยวผมเชิญท่านอธิบดีสุขแก้วอธิบดีกรมประมงนะครับท่านบัญชาครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณถนอมครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับเมื่อวานนี้ก็มีอยู่รายหนึ่งนะขอกบเลี้ยงเหมือนกันครอบครัวดูจะอัตคัดขัดสนอยู่ด้วยความยากนะครับมีบ่ออยู่อยากจะได้กบไปเลี้ยงอ่ะบอกว่าเดี๋ยวประสานท่านรองท่านอธิบดีบัญชาให้ก่อนว่ากรมประมงเขาพอมีไหมช่วยอะไรได้บ้างพอคุยเสร็จปั๊บมีสมพรมาอีกคนหนึ่งละขอกบอีกเหมือนกัน ไม่รู้เรียนแบบกันอยู่หรือเปล่า ป้าสมพรเนี่ยมีบ่ออยู่แล้วหรือยัง
มีค่ะ มีบ่ออยู่สามบ่อเคยเลี้ยงอยู่ทีนึงแล้ว แล้วก็
เลี้ยงกบเนี่ยนะ
มันก็ตัวใหญ่แล้วก็ให้แฟนอ่ะวันนั้นก็ขาไม่ค่อยดีก็เลยบอกแฟนว่าเอา อาหารไปให้กบไปเด้อ
อืม
เขาเอาอาหารไปให้เขาก็เลยไม่ปิดฝา หมดเลยกบโดดไปหมดเลย
กบไปหมดเลย
จ้ะ
ตะครุบไม่ได้สักตัวหนึ่ง
โอ้ยไม่ได้เลย
<laughs> เออแล้วแข้งขาก็ไม่ดีก็สู้กบไม่ได้กบมันแข้งขาดีซะด้วยสิเอาเถอะนะเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณป้าฟังก่อนนะท่านบัญชาครับ
จ้า จ้า
ครับสวัสดีครับทั้งสองท่านด้วยครับ
ประมงเรา ประมงเราช่วยอะไรชาวบ้านที่เขาลำบากบ้างครับท่านครับของกรมประมงเนี่ยครับ
ครับโดยหลักเกณฑ์ก็เราจะมีการส่งเสริมอาชีพให้กับ เกษตรกรโดยเฉพาะ รายใหม่นะครับที่จะเข้ามาเพาะเลี้ยงตั้งแต่แนะนำให้ความรู้ นะครับการคัดจัดขุดบ่อการเลือกพื้นที่ นะครับถ้า คนนั้นสนใจเพิ่มขึ้นก็ มา สนใจก็มาเรียนการเพาะเลี้ยงที่ศูนย์วิจัย หรือพาไปดูงานก็แล้วแต่ศักยภาพของเกษตรกร
ครับ
นะครับ แต่ถ้าเป็นเกษตรกร ราย รายย่อย ที่เริ่มใหม่เลยอันนี้ก็ต้องเข้ามามีทั้ง อายุน้อยอย่าง smart farmer หรือ เหมือนกับสองท่านที่อายุค่อนข้างเยอะเนี่ยที่จะเลี้ยงไว้กินในครอบครัวอย่างนี้ก็เราก็ นำเข้าสู่กระบวนการส่งเสริมอาชีพเพื่อ ให้สร้างรายได้ลดรายจ่ายของครอบครัวครับก็ประมาณนี้นะครับ
ครับ ครับทีนี้ถ้าชาวบ้านเขาต้องการจะขอสงเคราะห์อย่างเงี้ยครับขอพันธุ์ปลาหรือขอพันธุ์กบหรือขอพันธุ์สัตว์ที่ประมงดูแลอยู่เนี่ยเรามีที่จะช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางแบบนี้ไหมครับ
ครับโดยหลักกรมประมงก็ดำเนินการอยู่ในสองแนวทาง แนวทางแรกก็คือ ผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำปล่อยในแหล่งน้ำชุมชนนั้นก็เป็นแหล่งน้ำสาธารณะ
ครับ
เพื่อให้ชุมชนไปบริหารจัดการร่วมกันและก็นำไปใช้ประโยชน์ส่วนบุคคลเนี่ยก็จะนำเข้าสู่โครงการส่งเสริมอาชีพโดย มีหลักเกณฑ์การพิจารณาคนมีบ่อนะครับแล้วก็มาให้ความรู้แล้วก็ กรณีเข้าปีละกี่รายกี่รายก็มีเป้าหมายอยู่เพื่อที่จะคัดเลือกและก็
ครับ
ให้พันธุ์สัตว์น้ำตาม ที่เขาสนใจและพื้นที่ที่เหมาะสม นะครับส่วนบุคคลที่ อาจจะ เป็นบุคคลพิเศษ ที่อาจจะเช่น มี อายุเยอะหรือ มีความพิการนี่เราก็ประสานพม.ประสานหน่วยที่เกี่ยวข้องที่จะมีงบประมาณสนับสนุนส่วนพันธุ์สัตว์น้ำ กรณี มีความสนใจที่ศูนย์ในพื้นที่เหมือนที่ลพบุรีเราก็มีศูนย์วิจัย เพาะพันธุ์ประมงน้ำจืด
ครับ
อยู่ที่ตำบลบางนาอำเภอท่าวุ้งนะครับ
ครับ
ก็อยู่ไม่ไกลจากจากพื้นที่ของทั้งสองท่านเนี่ย
อืม
ครับที่จะ เข้าไปหาความรู้และก็ส่งเสริมและก็ดูว่าพันธุ์สัตว์น้ำตัวใดที่สนใจ
ครับ
และก็มีในช่วงการผลิตนั้นๆเพื่อที่จะสนับสนุนให้ครับ
ครับ อันนี้ประมงส่งเรื่องประมงอำเภอไปช่วยได้ไหมครับท่านครับเรื่องนี้
ครับใน ในเบื้องต้นเดี๋ยวผมขอเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ที่ชัดเจนแล้วก็ให้ท่านประมงอำเภอ ลงไปพบก่อนไปดูสภาพบ่อไปวัดคุณภาพน้ำไปดู
อืม
รายละเอียดของบ่อที่เหมาะสมอาจจะ ส่งเสริมเมื่อกี้ ท่านก็สนใจเรื่องกบแต่อาจจะมีสัตว์น้ำชนิดอื่นที่อาจจะเป็นแนวทางนะครับอาจจะชุมชนส่วนนี้นิยมบริโภคก็ได้ประกอบกับกบค่อนข้างจะราคา
ครับ
สูงกว่าสัตว์น้ำอื่นก็มีราคาอยู่ระหว่าง แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท แล้วแต่ขนาดก็เลยเป็นที่สนใจ ยังไงยังไงขอขอให้กรมประมงเข้าไปแนะนำเข้าไปพบเราจะมีเจ้าหน้าที่
อืม
ประมงอำเภอไปครับ
ครับ ป้าสมพร
ค่ะ
นะ เดี๋ยวทางจะมีเจ้าหน้าที่ประมงของอำเภอลบที่ป้าอยู่โคกสำโรงนะ
ค่ะ
เอ่อจะแวะไปดูบ่อก่อนนะครับ ว่าดูว่าที่ของเราเลี้ยงกันอยู่เหมาะกับสัตว์น้ำชนิดไหนนะครับ ถ้าเลี้ยงกบแล้วเรามีประสบการณ์อยู่แล้ว แต่ว่าขาดพันธุ์กบ เพราะว่าครอบครัวลำบากยากจนอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวทางประมงจะพิจารณาและจะตามเรื่องให้ป้านะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าเดี๋ยวท่านอธิบดีกรมประมงท่านบัญชาสุขแก้ว ถ้าจะเป็นพันธุ์ปลาหรือพันธุ์อย่างอื่นนะครับ ก็แล้วแต่ความเหมาะสมของผู้ที่ต้องการจะเลี้ยงถูกไหมครับท่านบัญชาครับ
ครับครับอยู่ที่ความเหมาะสมอยู่ที่พื้นที่อยู่ที่สภาพบ่อด้วย
ค่ะ
ครับ
นะครับ
ครับ
แล้วก็เราจะมีเป็นเมนูมีเขาเรียกเมนูทางเลือก ที่จะเห็นลู่ทางแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ให้ตรงกับความสนใจของของผู้ที่จะเพาะเลี้ยงด้วยแต่อย่างน้อยเราต้องขอวัดคุณภาพน้ำความเหมาะสมก่อนนะครับเพื่อเพื่อให้เลี้ยงแล้วจะได้อยู่รอดอัตรารอดสูงอัตราเจริญเติบโตดีครับครับ
อืม ครับ อืม ครับเอาละคุณป้าสมพรรออยู่ที่บ้านนะประมงจะไปเยี่ยมที่บ้านนะผมคุยกับป้าตามนี้ก่อนเดี๋ยวผมคุยท่านรองบัญชาท่านบัญชาอีกนิดหนึ่งนะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับถามท่านบัญชาคำถามสุดท้ายครับท่านครับเรื่องปลาหมอคางดำเป็นไงบ้างครับผ่านมาระยะหนึ่งแล้วตอนนี้เนี่ยลดปริมาณลดจำนวนลงไปได้สักเท่าไหร่แล้วครับท่านครับ
ครับในภาพรวมที่มีการแพร่ระบาดทั้งสิบเก้าจังหวัดเนี่ยในพื้นที่เรามีพื้นที่ชุกชุมสูงปานกลางน้อยก็เป็นข่าวดีในตอนนี้ในแหล่งธรรมชาติได้ลดลงอย่างมีนัยยะที่เราควบคุม เราได้นำออกจากแหล่งน้ำทั้ง หลุดเข้าไปในบ่อเอกชนและในธรรมชาติเนี่ยไป ทั้งหมดนะครับสองล้านห้าแสนกิโลกว่า
ครับ
ที่จับไปแล้วแล้วก็ ร้อยละเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็นำไปเป็นปลาป่น นะครับถัดจากนั้นอีกร้อยละยี่สิบก็เอาไปทำเป็นปุ๋ยหมักชีวภาพโดยการยางแห่งประเทศไทยโดยพัฒนาที่ดิน และก็ที่น่าดีใจคือตอนนี้สามารถที่จะผลิตภัณฑ์แปรรูปเป็นปลาร้าโดยมีกลุ่ม ที่รวมกลุ่มกันนำไปเป็นปลาร้าถึงสองแสนกิโล
ครับ
และก็ โดยเฉพาะก้างของปลาเนี่ยเป็นก้างค่อนข้างใหญ่ ก็กรมประมงสามารถพัฒนาให้เป็นแคลเซียมคุณภาพสูงที่จะ เอามาเสริมเป็นธาตุอาหารบำรุงร่างกายแล้วก็กำลังคิดค้นเมนูหลากหลายที่จะนำไปใช้ประโยชน์ภาพรวมก็สถานการณ์ ก็ดีขึ้นสามารถควบคุมได้ที่สำคัญคือ รัฐบาลโดยโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรตั้งแต่ท่านธรรมนัสพรหมเผ่าจนถึงท่าน นฤมลภิญโญสินวัฒน์และก็ ท่านอัคราพรหมเผ่าได้ผลักดันให้เข้าสู่วาระแห่งชาติในในคณะรัฐมนตรีจนออกมาตรการที่จะดำเนินการถึงเจ็ดมาตรการซึ่งมีแนวทางที่จะสุดท้ายเลยตอนนี้ก็ เราได้พัฒนาการทำหมัน ปลาตัวนี้ ได้เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมที่จะขยายเพื่อที่จะเข้ามาคุมในระบบธรรมชาติในเร็ววันนี้ครับ
อืมเราทำหมันปลาตัวนี้แล้วพอมันเป็นหมันแล้วยังมันจะคุมยังไงครับท่านฮะ
ครับเมื่อได้ปลาหมันใน ทางวิทยาศาสตร์เขาจะเป็น ปลาที่มีชุดโครโมโซม สี่ เอ็น เราก็จะปล่อยตัวผู้ เพื่อไปผสมพันธุ์กับตัวเมียซึ่งมีโครโมโซมสองชุดหรือก็เรียกว่า สอง เอ็น ซึ่งอยู่ในธรรมชาติ
ครับ
เมื่อเขาไปผสมเนี่ย ตัวในธรรมชาติที่มีชุดโครโมโซมสองชุดหรือ สอง เอ็น กับ สี่ เอ็น ซึ่งเป็นพันธุ์ที่เราเพาะปล่อยลูกที่ออกมาก็จะเป็น โครโมโซมชุด สาม เอ็น ซึ่งจะเป็นหมันก็จะตัดวงจรซึ่งขณะนี้เราทดลอง ดำเนินการอยู่ที่ศูนย์เพชรบุรีซึ่งในระบบธรรมชาติเมื่อคุมได้
อืม
ในระยะยาวปลาตัวนี้เป็นหมันก็จะไม่สามารถขยายต่อได้ครับ
อืมนี่คือช่องทางที่ดีที่สุดคือทำหมันมันเสียมันจะได้ไม่ออกลูกออกหลานมาอีกต่อไปนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ได้ครับท่านครับขอบพระคุณท่านบัญชาสุขแก้วท่านอธิบดีกรมประมงครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบพระคุณครับท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยสวัสดีครับ
ครับ นะก็เป็นความคืบหน้าด้วยนะครับแล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ต้องการความช่วยเหลือนะครับถ้าเป็นกลุ่มเปราะบางนะครับแล้วก็ต้องการพันธุ์สัตว์น้ำนะครับที่ประมงดูแลอยู่นะครับท่านก็แจ้งมาแต่ว่าขอให้เดือดร้อนนิดหนึ่งเนาะไม่ใช่ว่าเราไปทำเป็นอาชีพแล้วก็มีบ่อขนาดใหญ่อย่างนี้นะครับเราก็ต้องไปซื้อหากันตามตลาดทั่วไปนะครับ